ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับมื้อนี้แอดเดินทางมาตั้งแต่เช้าดึกเลย นะครับมาอยู่ทางอำเภอศรีนรงค์นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับมา ฟังความฝันนะครับของน้องหลิวนะครับซึ่งแอดได้โทรศัพท์เว้า เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเด้ นะครับฝันแปลกๆอยู่ นะครับฉะนั้นนะครับความฝันและตัวเลขของเพิ่นสิเป็นตัวใด นะครับเดี๋ยวไปฟังความฝันของเพิ่นพร้อมๆกันเนาะนะครับก่อนไปนะครับก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขก็อย่าลืมให้กำลังใจผมพ่อใหญ่ธีนำแน่เด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดนำแน่ไปเว้ากับน้องหลิวพร้อมๆกันไปครับผม ครับผมครับสวัสดีครับน้องหลิวครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ ได้ข่าวว่า เป็นคนที่ อะไรล่ะไม่ได้ข่าวหรอกเลขสูตรก็แม่นอยู่นะ ใช่ไหม
มีครับมีเลขสูตรเข้าเกือบทุกงวดแต่จับตัวใส่ไม่ถูก
มีเพราะว่า อ๋อเลขสูตรนี่เป็นเลขวิ่ง
ใช่ ใช่
ได้แต่เลขวิ่ง แต่ยังจับ คู่ไม่แม่น
ไม่แม่นไม่แม่นเคยซื้อแต่ว่า จับเข้าไม่แม่น
แต่มีหลักๆอยู่
มีครับมี
จะมีกี่ตัวเลข
เลขมีอยู่สองตัว
งวดนี้วันที่2นี่ตัวไหนครับ
ที่แน่ๆเลยก็49เพราะว่า ตามที่ฝันแล้วก็ในตารางก็
ไม่ไอเลขวิ่งอ่ะ
เลขวิ่ง เลขวิ่ง มันอยู่ในตารางเลขวิ่ง
จำได้ไหมว่ามีตัวไหนมั่ง
มันเลขมันหลายตัวนะมันจำไม่ถูก
มันหลายตัว
แล้วแต่ความชอบของคน
เอาเราวันนี้จะมาถามความฝัน
ครับ
เพราะว่า ได้ยินมารู้สึกมีความสนใจในความฝันช่วยเล่าความฝันให้ฟังนิดนึง
ครับ ก็
ไม่นิดนึงอะเล่าให้ละเอียดเลย <laughs>
<laughs>
ฝันว่ายังไงครับ
ก็ คืนนั้นไปกรีดยางที่สวนที่นา
ครับ ครับ
ก็รู้สึกว่าเมื่อยๆนิดหน่อยแล้วก็ว่าขอนอนพักสักแป๊บหนึ่ง นอนพักสักแป๊บหนึ่งแล้วนี่ก็ หลับตอนไหนไม่รู้เรื่องแต่ฝัน
ฝัน
ใช่เวลาไม่กี่ชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมง ฝัน ว่า เข้าในบ้านว่าอยู่ในบ้านแต่ทีนี้ เห็นบ้านหลังหนึ่งของลุง ซึ่งมีฝันเห็นงูใหญ่อยู่ในบ้าน
งูใหญ่
งูใหญ่ใช่งูใหญ่สีทองเลย
อยู่ในบ้านลุง
ใช่อยู่ในบ้านอยู่ในตัวบ้านเลยข้างในบ้านเลย
ครับ
ครับ แล้วทีนี้ก็บอกพวกเขามาดูบอกชาวบ้านมาดูเพื่อชาวบ้านแถวนั้นมาดู พอบอกชาวบ้านมาดูเขาก็เลื้อยออก ตอนแรกเห็นตัวเดียวนะ
ครับ
เห็นนอนอยู่ในบ้านตัวเดียว พอบอกชาวบ้านมาดูเขาเลื้อยออกสองตัว ทีนี้
เรือออกจากบ้านนะสองตัว
เลื้อยออกจากบ้านเป็นสองตัว
อ่า
แล้วก็ไปเกี่ยวกันอยู่ตรงถนนก็คือเกี่ยวกันชูขึ้น
อืม
เกี่ยวขึ้นบนนะ
อืมเหมือนกับเอางูที่จะผสมพันธุ์กันนะ
ครับ ใช่ใช่
อืม
มี แล้วทีนี้ผมก็ไปยืนอยู่ในบ้านหลังหนึ่งเพราะว่าผมเป็นคนกลัวงูผมก็หนี
อ่า ครับ
พอเขาเกี่ยวกันเสร็จ อีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวเล็ก เลื้อยมาทางผมเข้าบ้านอีกหลังหนึ่ง แล้วก็หายไปเลยแต่ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งน่ะ จะเลื้อยลงไปทางตะวันตกไปที่ศาลปู่ตา
อืมเพราะว่าบ้านลุงนะอยู่ใกล้ๆกับศาลปู่ตาแถวนั้น
ใช่ครับห่างกันแค่สองสามหลังก็ไปถึงปู่ตา
อืม
ใช่ตัวใหญ่เขาจะเลื้อยไปทางนั้นนะ
ครับ
แล้วก็ หลังจากนั้นก็สะดุ้งตื่นเหมือนมี อะไรมาปลุกให้ตื่นนี่แหละ
อืม
ครับที่นานะที่สวนยางนะนอนที่สวนยาง
ไอ้นี่คือนอนที่สวนยาง
ใช่ใช่นอนที่สวนยางไปกรีดยาง
ครับ
สะดุ้งตื่นเหมือนมีอะไรมาปลุก พอตื่นขึ้นมาปุ๊บ ก็ไม่ได้สลึมสลือไม่ได้อะไรไม่ได้งงไม่ได้อะไรก็ตื่นปกติ แต่เห็นแสงไฟอ่ะแสงไฟจ้าเลยแสงไฟสว่างเลย แค่แวบเดียว ตรงจอมปลวกที่นา
อืม
ที่สวนยาง
ครับ
ครับ ตรงจอมปลวกที่สวนยางที่นา ผม ตอนแรกผมก็นึกว่า มีคนไปส่องหนูส่องอะไร แต่พอเปิดไฟฉายส่องดู <coughs> สุดท้ายไม่มีคนไม่มีอะไรเลย
ไฟใหญ่ไหมลูกไฟ
ไฟจ้าเลยสว่างเลย
อ๋อสว่างทั้งโพนเลย
ใช่ ก็คือแวบเข้าไปข้างโพน
อืม
สว่างแวบเข้าไปตรงนั้นเลย
อืม
แต่
กลัวไหม
ไม่รู้สึกกลัว เพราะว่าเป็นคนที่ไม่เคยกลัวไม่เคยกลัว
อ่า
ครับ
แล้วคิดว่าเป็นแสงไฟอะไร
ก็ เท่าที่ถามจากแม่เนาะ
ครับ
แม่เขาบอกว่าโพนนั้นก็ น่าจะมี ของเขาอยู่เพราะว่าในสวนยาง จะมีเจ้าของที่เขาอยู่
อืมน่าจะเป็น
ใช่
ผีเจ้าที่อะไรประมาณนั้น
ใช่ครับ
หายแวบไปเลย
หายแวบเข้าไปใน สวนในโพนเลย
น่าจะไปขอเลขตรงนั้นเนาะ
ก็คิดว่าน่าจะไปจุดธูปขอตรงนั้น
เออ เออเคยเห็นบ่อยไหมตรงนั้น
ไม่ครับเพิ่งจะเห็นนี่แหละ
เพิ่งจะเห็น
ใช่
อืม
เพิ่งจะเห็นนี่เลย
ไอ้ดึกไหมนั่น
ประมาณตี 3ตี 4
ตี 3ตี 4
ใช่ เพราะว่าตื่นขึ้นมายังไม่สว่างเลยตะวันอะไรยังไม่ขึ้นเลยยัง
อืม
ดาวยังเต็มท้องฟ้าเลยฟ้ายังมืดอยู่เลย
อืม
เหมือนกับเจ้าที่ตรงนั้นแหละไปปลุกให้ตื่น
แล้ว
หลังจากที่ฝันนะ
ตัวเลข ตัวนี้จะเอาตรงไหน
ตัวเลข อ
งูนะบอกเลขไหมหรือ
ยู่ที่นู่นไม่มีตัวเลข แต่ก่อนที่งูเขาจะไปทางปู่ตาน่ะ
ครับ
คือได้ยินเสียงเขาบอกว่าตรงนี้นะตรงนี้นะก็เหมือนคล้ายๆกับว่าไอ้เราก็ไม่รู้อะไรตรงนี้ตรงนี้แต่เราก็คิดว่าน่าจะเป็นตรงที่เขาเข้ามาอยู่ต่อก่อนที่เขาจะออกไปนะ
ตรงนี้นี่คือเสียงใครพูด
ไม่มีใคร ไม่มีคนพูดขนาดชาวบ้านไปไม่มีคนพูดแต่มีเสียงว่าตรงนี้นะเขาบอกว่าตรงนี้นะ เพราะว่า
ตรงนี้นี่คือตรงไหน
คือตรงบ้านหลังที่งูอยู่ที่เห็นงู
อืม
ตรงนั้นเลย
อืม
ก่อนที่เขาจะไปทางศาลปู่ตา
อืม
ก็หลังจากได้ยินเสียงนั้นเขาก็ไป ซึ่งผมก็คิดว่า มันคืออะไรเขาบอกว่าตรงนี้นะตรงนี้นะ แต่ตามที่ผมเคยฝันก็คือ ผมจะตีเป็นบ้านเลขที่เลยเพราะว่าเขาอยู่ตรงนั้น
อืม
ที่เห็นเขาตรงนั้น
ครับ
ใช่
ก็น่าจะเอาบ้านเลขที่เลย
ใช่ครับ บ้านเลขที่
แล้วบ้านเลขที่ของลุงนั่นคือ
บ้านเลขที่ของลุงก็คือตอนเช้ามาผมไปถามเขาเลยนะ ถามเขา ว่า49 บ้านเลขที่49
49 49เม็ดเดียว
ครับเม็ดเดียว แต่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งที่ว่างูตัวเล็กเข้าไปหายเนี่ย บ้านเลขที่133ที่ใช่ที่เลื้อยมาหาผมแล้วเข้าไป
133
ในบ้านหลังนั้นแล้วก็หายไปเลย
สรุปแล้วนี่คือ
หนึ่งหลังนั้น
พอเจองูที่เกี่ยวกันเสร็จ
ครับ
ก็แยก
ใช่
แต่ก็จะมีเสียงบอกว่าตรงนี้นะ
ครับ
ไอ้นี่คืองูตัวใหญ่
น่าจะใช่เพราะ
น่าจะเป็นเสียงของ
ว่ามีเป็นเสียงนั้นแล้วเขาก็ไปเลย
ตรงนี้นะ
สิ้นเสียงใช่
ก็เลยใส่ บ้านเลขที่49
ใช่ครับ
เพราะว่างูมันอยู่ในบ้านเลขที่ 49 แล้วไอ้ตัวเล็ก
ใช่ครับ ตัวเล็กเลื้อยเข้าบ้านอีกหลังหนึ่งบ้านตรงข้าม
เลื้อยเข้ามาบ้านตรงข้าม
ใช่เลื้อยมาหาผมแหละเพราะว่าผมยืนอยู่ในบ้านหลังนั้น ครับ
อ๋อยืนอยู่บ้านอะไรนะ1 3
133
133
ใช่
สรุปแล้วก็จะมี2ตัว
ครับ
133กับ49
ใช่
เป็นความฝันเนาะ เอา133 <laughs> เขียนผิดอีกแล้ว133 เบอร์ตั้งแต่เช้า เอาเขียนครอบคลุมไว้ทุกตัว
ครับ
นะครับ ก็คือจะเป็นตัวเลข 49 กับ 133 ตัวนี้เนาะ
ใช่ 49คือหนึ่งใน49นี่ที่บ้านเลขที่หลังนี้
ครับ
ซึ่งเลขตัวนี้อยู่ในตารางที่ผมทำด้วย ที่ตารางที่ผมทำที่ว่าเลขนะเข้าเกือบทุกงวดแต่ว่าจับตัวซื้อไม่ถูก
แล้วก็มีตาราง49เนี่ยมีอยู่ในชุดตารางด้วย
มีอยู่ในตารางครับใช่ มี
ถ้าให้ชอบเนี่ยคือชอบ49
ใช่ชอบ49
อ๋อก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะ
ครับ
นะครับความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่
นะครับก็ใช้ดุลพินิจใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็อย่าลืมว่าเลข9มันกลับหัวได้
49 46
ครับ
ครับเอาเขียน46ไว้หน่อยอู้เพื่อ
<laughs>
หลายคนก็จะลืม49 กับ 46
อย่าลืมว่าเลขมันกลับหัวได้
เพราะว่าหลายคนก็จะลืมเนาะ
ครับ
เหมือนกันนะคนพูดก็บางครั้งก็คิดไม่ถึงเหมือนกันนะครับก็เป็นสรุปตัวเลขของน้องหลิวเนาะนะครับในงวดวันที่2
ใช่ บาง
มกราคมนะครับ49กับ46แล้วก็3ตัวนี่ที่งูตัวเล็กเลื้อยเข้าก็คือ
ตัวเล็กตัวเล็ก ใช่
133ตัดเล่นก็คือ13กับ
ครับ
33นะครับก็ท้ายสุดขอบคุณน้องหลิวเนาะนะครับก็ขอให้ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่มอบโชคต้อนรับปีใหม่เนาะน้องหลิวเนาะ
ครับผม ครับครับ
นะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ